เจ้าของเครื่องซักผ้าเครื่องนี้มาเช็คราคาเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญจากเรา มาเปรียบเทียบยี่ห้อ ยี่ห้อก็ LG เหมือนกัน ขนาดก็ 12 กิโลเท่ากัน จึงตัดสินใจซื้อเครื่องจากที่อื่นในราคาที่ถูกกว่าเพียงเล็กน้อย แต่ผ่านไปเพียงไม่ถึง 1 ปี เครื่องก็มีอาการรวน เปิดฝาแล้วหยอดเหรียญ เมื่อปิดฝาก็ต้องหยอดเหรียญใหม่ แล้วก็เปิดฝาขณะที่ซักผ้าอยู่ เครื่องจะหยุดทำงานไปเลย ไปตามช่างเจ้าเดิมที่ขายมาก็ไม่สามารถติดต่อได้ จึงไปตามช่างจากที่อื่นมา มาเปลี่ยนแผงของวงจรเครื่องซักผ้า ก็หมดไป 3,000 กว่าบาท แล้วก็ไม่หาย การซื้อเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญไม่ได้พิจารณาแค่ยี่ห้อกับขนาดของเครื่องซักผ้า แต่ต้องพิจารณากล่องหยอดเหรียญ แต่เนื่องจากกล่องหยอดเหรียญไม่ว่าจะเจ้าไหนก็มีหน้าตาเหมือนๆกันทำให้ผู้ซื้อคิดว่า มันมีลักษณะการทำงานไม่ต่างกันเจ้าไหนๆก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจึงเลือกเจ้าที่มีราคาถูกที่สุด แต่เมื่อใช้ไปแล้วก็จะพบข้อแตกต่างมากมาย กล่องหยอดเหรียญจาก PST Marketing มีความเหนือกว่าคือ จะเปิดฝาหรือปิดฝาก็สามารถที่จะหยอดเหรียญได้ ถ้าหยอดเหรียญขณะเปิดฝาเมื่อหยอดเหรียญเสร็จแล้วปิดฝาลง เครื่องก็สามารถทำงานได้โดยไม่ต้องหยอดเหรียญเพิ่มไม่ต้องกดปุ่มใดๆ มีระบบสั่งให้ซักแรง และมีระบบปั่นแรงตามที่ปรากฏในคลิป ขณะซักผ้าอยู่สามารถที่จะเปิดฝาขึ้นมา และเมื่อปิดฝาลง เครื่องก็ยังคงทำงานต่อเนื่อง เราจะทดลองเปิดฝาให้ดูนะครับ ขณะนี้เปิดฝาแล้วที่หน้าปัดเครื่องซักผ้าจะขึ้น DE ที่กล่องหยอดเหรียญของเราก็ขึ้น DE ด้วย และเมื่อปิดฝาลง คำว่า DE ที่เครื่องซักผ้าจะหายไป ที่กล่องหยอดเหรียญก็จะรู้ว่าฝาเครื่องซักผ้าถูกปิดนะครับ จะส่งคำสั่งมาสั่งให้เครื่องซักผ้าทำงานต่อเนื่องโดยไม่ต้องกดปุ่มใดๆ
ช่างขอเปิดฝาใหม่อีกทีนะ
เปิดฝาซ้ำอีก ที่เครื่องซักผ้าก็ขึ้น DE ที่กล่องก็ขึ้น DE และเมื่อปิดฝาลง
ปิดฝาลง
เครื่องซักผ้า จะมีคำว่า DE หายไป ที่กล่องหยอดเหรียญก็รู้ว่าฝาเครื่องซักผ้าถูกปิดแล้วก็จะส่งคำสั่งไปกดปุ่มให้เครื่องซักผ้าทำงานต่อเนื่อง โดยไม่ต้องกดปุ่มใดๆ คิดจะสร้างกำไรจากเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญต้องเลือกเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญคุณภาพสูงที่ไม่มีปัญหาจุกจิกใช้งานได้ต่อเนื่อง ยาวนานหลายๆปีมาให้บริการแก่ลูกค้า ลูกค้าจะได้มาใช้บริการและนำเงินมาให้ท่าน ภาพต่างๆที่ปรากฏในคลิปเป็นเครื่องยืนยันให้ท่านมั่นใจว่าสินค้าจาก PST Marketing ได้รับความเชื่อถือจากลูกค้าจำนวนมาก และที่สำคัญสอบถามจากลูกค้าทุกท่านที่ซื้อไป เครื่องซักผ้าจาก PST Marketing ใช้ได้ทนทานนานหลายๆ ปีไม่มีปัญหาจุกจิก สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ 0992284296